คนคือบ่มีคนดี โคกคือสว่าง
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะ ตอนนี้เรามาบุญเดือน 3เนาะ เรามากินข้าวปุ้นบุญเดือน 3ฮีตผู้ไทเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านนาพองแล้วเนาะ บ้านผู้ไทเนาะพี่น้อง
มืดเห็นหุ่ง
บ่ได้ไปทำงานได้ว่ะ เพิ่นสูบยามาแล้วเขาจับเพิ่นนั่นแหละ จ๋าเพิ่นนะ โอ้ย แต่ใหญ่
สบายดีเด้อพี่น้อง มาบ้านท่านหมอพี่น้อง ท่านหมอพามาบ้าน
บ่ได้พาไปได้
แคมพาไป
เลยลงวัด
ทางนาพอง
ไปก็ไปแล้วนี่ สาม
ใกล้วัดเด้เนาะ ใกล้วัดเด้นี่เนาะ จังหวัด
เข้าเลย
อ๋อ
บ้านนาพองเนาะ บ้านนาพองค่ะ เฮาก็มาเป็นครั้งแรก มาเทื่อทำอิด
มีบ้านน้อยบ้านใหญ่อยู่แม่
ได้
บ้านน้อยสองบ้าน
บ้านน้อยเหนือ
บ้านน้อยตัว
บ้านน้อยกลาง บ้านน้อย สามบ้านน้อย
น้อยทั้งหมด
บ้านน้อยโรงเรียนอีก บ้านน้อย
บ้านน้อย
บ้านน้อยเหนืออีก
ก็ฝากเข้าไปติดตามช่องเพิ่นเนาะ
บ้านน้อยช่องน้อยใต้น้อยเหนือ
หมอบ้านนอกแล้วเนาะ ชื่อช่อง
กลางน้อย
เนาะ
อันนี้บ้านใหญ่ บ้านใหญ่
ช่องเพิ่นชื่อหมอบ้านนอก
สบายดีแล้ว
สบายดีแล้วพูน
เอาลูก
เอื้อยเพิ่นเลยผู้สาร
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้วเนาะ
มีกองข้าวอยู่แม่ มีกองข้าวบ่ หรือว่าแนวใด
สอบข้าวเอาไปกองไว้อยู่วัด เอาไปโฮมอยู่วัด ผู้คนละสองสอบ สองสอบ
ผู้ละ
มีบุญกองข้าวนำเนาะ
จักร้อยหลังเหินเนาะ เพิ่นว่านะเจ้านะ
เป็นบุญข้าวปุ้นเนาะ ฮีตผู้ไทเนาะพี่น้อง
200 กว่าบ่
200 กว่า หลังเหิน หน้าเหินนั่นมีเหล้า แล้วผู้เหล้าเข้า
200 กว่าหลังเฮือน
นั่น 200 กว่านะ แล้วผู้เหินแต่ละเหินนั่นมันมีเฮา 200 มันก็มีกว่า 300 พุ้น มันหลายบ้านเลยดิ
บ้านน้อยบ้านใหญ่ เลยได้สูตรอีกบ่
สูตรแล้ว แล้วตั้งแต่ดึกๆ พุ้น
เออ แต่ดึกๆ
ฮ
ะ
ตี 4 สูตร
คือมาสูตรดึกแฮงแท้
แนวตั้งแต่ดึกได้ จะเอาควันเข้ามาค่ะ เพิ่นไม่ได้พูดเลยลูก เอาเข้ามาก่อนเด้ แต่เก่าฮีตนำเพิ่นนั่น แต่เขาถามเขามีเว้านำอีก มีเว้านำเพิ่นเลย มาฮอดเหล้าที่เพิ่นได้เว้า
อยู่ใกล้วัดแน่พี่น้อง ก็ได้ยินเสียงเพิ่นประกาศ อยู่วัดเนาะ ประกาศตกเลย
ยัง หน้าแตก ก็เลย
ไปแต่เก่าได้กับห้าบ่
ฮะ
แต่เก่ากับที่บ่
ขี่กับห้าตลอด
นั่งหลังลองเบิ่ง
มันปลาพา
นั่
นั่งหลัง
อีเล็กมา
งล้างนะโบเป็น
ลองเบิ่ง
เซนเยนัง
หยัง
เออนั่งหลังลองเบิ่งบ่ายมันสิ
อีเล็กนะผู้ไปจะ
เลย
ลึกๆไปเองนะเนาะ
ผม
แม่มัน
ผมบ่ได้ไป
อีแม่ตะกี้
กะเล็ก
ขี่บ่ได้
เลย
มาดมาด
ห้าตลอด
เอา
เล่นยุบ
ไม่ได้ก็ลืมว่า
มันหาขนม
เออ
มันคือ
มันยุบ
วันนี้เฮาสิขึ้น
เออมันห้า
ไปทางเฮือนเนาะบาดนี้เพิ่นสิเพิ่นต้อนรับเฮาด้วยข้าวปุ้นแล้วมื้อนี้บุญเดือนสามนะ
เด้อเล่าข่าวแล้ว ไปประตูเล่าเนาะ
โอ้เราเข้าอยู่
อ๋อ งานประตูใครเหล่าเขา
เราข่าวเปิด
มักไพเลียไปแล้ว
เนาะ เปิดคูเฮือนเนาะเปิดคูเหล้าเลยเนาะ มีศีลนำบ่แม่นะแน่บ่เคยเห็นมีศีล
กินแผลผ่านนี่เด้อันซ้านี่ไปไทยใกล้ๆนี่
อ๋อ
โอ้พลาดในประตูบ่
มีศีลมีแพร
เออผ่านนะประตูเรานะสิ้นแผล
บ่ พาไปเบิ่งเนาะ ท่านหมอเพิ่นสิพาเฮามาเบิ่งเนาะ บุญประเพณีเปิดประตูเล้าเขาสิเปิดเบิดสู่เฮือนเลยเนาะ สังเกตสิมีเห็นมีศีลเนาะ มีศีลมีแพรพาดเนาะ
ที่เล่าข่าวมัน
นี่ อืม
ไอ้คำ
<laughs>
เราไปถอดจะสอบครับ
อ๋อ เพิ่นสิ มีศีลมีแพรพาดคูเล้าเลยเนาะพี่ เป็นงานประตูเปิดเล้าเขาเนาะเป็นฮีตของผู้ไทยเพิ่น
หมุนไปตามกระสอบบนรถไว้ถอดจักสอบ
อ๋อ <laughs> มีใบคูณใบยอเนาะ เพิ่นเอเนาะมีใบคูณใบยอ เป็นบุญประเพณีฮีตผู้ไทยเพิ่น มาฮอดแล้วเนาะพี่น้อง
เป็นเมืองบ่าไว้เพิ่น
ก็สิกินขนมมกเปิดจักบาทเนาะ
ใครอยู่เบิ่งเลยบ่หาย
เออ เอาบ่ลูกขนมมก
ขนมมกกินขนมมก
กินขนมมกก่อน
มาเด้อพี่น้อง
เบิดงัวหลายตัว เบิดหลายตัว
เอาไว้กินแบบบ่เอิ้นเลย
แต่ว่าน
นะวิดากินบ่ขนมมก
กินบ่ลูก
ได้ผาปิดปากบนมือบ่ลูก <laughs> กินใส่มือ
เมารถบ่เมาอย่างนั้นบ่
ปากกุ้ง มีผู้ห้า
เอาซ่องกันแล้วกับพระเจ้าซ้ำกันก่อนนะ
ใส่มะพร้าวให้นะ
ไอ้ตรงนั้นน่ะใกล้พอเสี่ยวกันได้
เบิ่งมาไว้
อาจารย์เพชรนี่พอพอจักแล้ว
เอ้ยเอ้ย
เบิ่งมาไว้
เจ้าเบิ่งกระเดียกระดอแต่หนัง
เอากินขนมมกก่อนละ ถึงไปกินข้าวปุ้น
โอ้ตั้งแต่หวานพุ่นมันมีของมันโถด้วยเหรอวะ โถตัวโถ
ไม่ให้เบิ่ง
น้ำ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 
อันนี้นะพี่น้องข้าวต้มผู้ไทย มัดก้นมัดหัวแล้วก็ข้าวต้มผู้ลาวหั่นน่ะสามย่านผู้พี่น้อง <laughs> มัดสามย่านผู้ได้เนาะบ้านเฮา มัดต้องมัด
นัดสองกว่า
อันนี้มัดสองมัดก้นมัดหัวอะไรก็ยาพี่ ห้องเพิ่นหัวเนาะ
หามันปุ่มกลางเนาะ
ผู้ลาวนี่ อันนี้มัดสามจนกิ่วอ่องนอกผู้ลาว
ใช้มึงก็ว่า
<laughs> เดี๋ยว ใครสิเบิ่งสิใครเบิ่งก่อนพี่น้องเฮามามื้อนี้เฮาต้องกินเมื่อทุกอย่างนะ เพราะว่าดนๆอันนี้เว้าตามความเป็นจริงเนาะสาวลาวหากันมาปีนี่แหละปีแรกเลย ครั้งแรกเลยได
บอกไม่เคยมาเถอะ
เฮาบ่เคยมาเฮาพี่ถามเฮาว่า ไปบ่บุญเดือนสามเฮาว่าบ่มีเฮือนพี่น้อง <laughs> เอาก็ห้องบ่เคยมาอีหลีเนาะ แม่น ข้าวต้มข้าวกำพี่น้อง เอามีเจ้าบ่กินบ่ลูก
กินมาลูก
แซ่บเด้อลูกกัดเบิ่งไหม <laughs> มีผู้เมาโหลดพี่น้อง
น้องวิว่า
เออโอเป็ดนั่นแหละใครมา
ผูกแขนบ่
แม่เพื่อนนะ
อีเพจ
เพจ
ผู้แห้งนี่เพจแรกละมาบังคับให้นอนผู้แห้งให้เจ้าอีก
ได้แต่แล้ว
มาแล้วเสื้อสาวพันเราดึงมาที่5,000นะให้ร้อย
5,000
ผู้แขนผู้คืนแล้วกูละแม่ผู้คืนแล้วกูละแม่มันมากับ
เรื่อยไป เป็นกัน มีลาวแล้วมีเอื้อยคนหนึ่งก็มีไฟ
มีจักคนสิ
12ลูกแล้ว
ป้า
เสียสองยังสิ
12 ตายสอง
ดกอยู่คนนะ
เจ้าคนที่เท่าไหร่
เบิ้งไหลต้องไหลไหล
เลยหลาย
ดาวต้องได้ไล่ก่อน
มันมีอันยิ่งซ้ายยิ่งซ้ายนะครับยิ่งยิ่งยิ่งตายคนหนึ่งแล้ว
เออมีข่าวแล้ว
กินแล้วอย่าว่าได้หนึ่งที่ถ่ายกูลงยูทูบนะ
เดี๋ยวมันสลับกันสิ
อยากลงมาสั่ง
ฮะ
อยากลงเลย
เพื่ออะไรคนคนหนึ่งเนี่ยนะ
ที่หกก่อนนะ
เจ้าไม่น่า
ว่าที่กูก็เข้าไปอยู่ในกล้องมึงหนึ่งเนี่ยนะ
เอ้าแล้ว
แต่ว่า
พี่ยังมีน้องสี่คนหมู่กันจ้ะ
นอกกันว่าหนึ่งเลยสองส่วนตู้เนี่ยน้องสองกับสามสี่สี่คล้ายกันน้องน้องสี่คนเลยนะ มันมียิ่งยิ่งเหมือนกันมีผู้หนึ่งเซ็ตแล้ว อะไรเนี่ยเป็นยิ่งใช่
ต้องซับกัน
ทางผู้หญิงผู้ใต้น่ะผู้หญิงผู้ใต้
ไม่ยิ่งไม่เต็มยิ่งมัน เนี่ยไปยิ่งยิ่งกับ โก้ ยิ่งยิ่งมัน
เดี๋ยวเราไปเบิ่ง
ไปเบิ่ง
บ่าวไว้
ครัว
พี่น้องไป
เหลืองสุดๆซอยจุเห็นว่าบ่
บ่ไว้จะเห็นก็
เขาสิขั้นส่งแล้วก็แต่งเครื่องกิน
โอ้
มีขัวนำ
เออ
เอาเห็ดด่านนะ สองอย่างเอา
มันมี
หน้าเด้หน้าเด้บางมือมันไหนอุ้ม ไหนอุ้ม
เอ็นี่พ่อซองปลออยู่ข้าวข้างบ่มีห้ามาซ้ำ
น้องเพิ่นมายาม
มันยังจะรู้จักกินเลย
ให้นะไปว่า
เพิ่นรู้จักพ่อเพิ่น
เจ็ด ปลายแล้วเด้ วันนี้วันที่ ปลายเท่านั้น
อยากไปหาพ่อเลย
แล้วจะอุ้มน้องอ่ะ
เอาอุ้มน้องลูก
โอ้ยโอ้ยบัดนี้
ติ้งติ้งเอาอันนี้โอ้เด้อแล้ว
ไม่
อย่างนี้
บินไปรู้จักพ่อ
เออ นี่นางเปิด เฮ้ย
คือพ่อ
แก้บุ้มแก้บุ้มหนอนใครไหนอย่างเขาขนอนได้
น้ำลายคืนนี้ก็ได้
น่ะ อันนั้นตั้งแต่อีเอ้ยครับมีเคยนอนน้ำหนายเลยครับมีเคยนอนน้ำยาป้าบอกว่าเหม็นได้ เป็นเลย
ไอ้เมื่อวันนี้เห็นน้องเห็นนั่น ถูหน้าแล้ว
เป็ดเปิ้ลแฮนนะเป็ดเปิ้ลนะแฮนนะ แฮนเป็ดเปิ้ล
เอาค่อยๆลง
เราเย็บมันติดสิ้นไหน เออเย็บที่ฮั่นตกกระไหลแล้วห้าย
โมเมนต์สไลเดอร์ขึ้นแล้วบ่ฮะ อันนั้นเอ้ยเอ้ยผู้ที่เท่าใด
ไป น้องไม่เชื่อเลย
เออ ได้มาแล้วพี่น้องเอ้ยผู้
ปุ่นปุ่น เรียบร้อย
อย่าเอามือบังพี่สิเบิ่งน้องอย่าเอามือบัง
เพิ่นนะนอนเบิ่งบ่นะ
นอนเบิ่งน้อง
ถ้าจะได้นอกแล้วนั่นเอง
ธรรมดานอนเบิ่งน้อง
ได้นอกแล้ว
เฮาสิมื้อนี้เฮาสิกินข้าวปุ้นแบบสดๆบีบจากมือเนาะ บ่ได้กินข้าวปุ้นหกงานมื้อนี้
ไอ้น้ำเอื้อยอ่ะให้เอื้อย มันนั่งเล่นแต่เด้อ
อันนี้แม่นใส่หัว
แต่งแบบสวยงามเลยนะ
ใส่ละเงือกขึ้นเนี่ย
ใช่กระเจ็บหัวเป็นหัว
สองจับ
เอออยู่น้ำเอื้อยกับบ่อยู่ โอ้ยอยากอยู่แต่น้ำพอ
นั่งมันเก่าได้ รอ
แล้วพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิปลดฝากันเปื้อนเฮาออกก่อนจังหน่อยมันแซ่บอ่ะ
น้ำมันนั่นสไลด์
เสียดายอีกว่า
ค่อยไปเด้อลูกค่อยนำไปไปเพราะว่าค่อยขับรถ เจ้าผู้เรียนนั่งได้
มื้อนี้เฮามากินข้าวปุ้น ฮีดผู้ไทยได้อพี่น้อง บุญเดือนสามบุญข้าวปุ้นเนาะ เดือนสามออกใหม่สามค่ำ
ปกตินี่แม่นมากินข้าวปุ้นหลักๆแม่นนะ เป็นสิบีบตั้งแต่ซองคำ
มันคันมันไปเนี่ยอยู่ดีไม่แฮงมันก็ไปตั้งตี 5แล้วมัน
มือที่สามแม่นมือกินมือเหล่นเลยนะ
ข้าวกลับมา
กับมือเปิดประตูเล้าเขา
อ้าวมันจึงเฮ้อมันจึงได้มันจะมีข่าวดี
นั่นไร ไปอันนำมาให้พอดูหน่อยหนึ่ง เอ๊ะ เดี๋ยวแป้นไปเห็นแล้วต้นนำไป ไว้หนึ่งไว้ ตุ๊บลุ่มไหน
ไปจับคนนี้ได้ปีนี้คอย นอนขาขาเก้าคืนนี้ไม่ได้เจอกับมันนอน นั่งงอกับมัน แล้วปูนะได้เงินไปอับเจอกระถึงเลยเปิ้น มาแต่หวานนี่ มันเจ็บก้นหลังได้ อีเอ้ยเนี่ย อย่านอนเจอละปูนะ
น้ำข้าวปุ้นมันก็แซ่บแซ่บ
นอนแล้วละปุ๊บกันลุกมาเงินไปเอาเจอมาเฮ้อ
แม่นเอื้อพินเป็นผู้เฮ็ด สงสัยกาวะ
ผู้นี้มีนอนเด้นั่งนั่งงอกงาน ผู้แม่อยู่หน้าหือนะผัดมีผมผนังเธอ อันนี้อันไหน
ประการเป็นยังไงน้อง
เอาเจอมาปิ๊บมาจะได้นอน
น้องครูกวิดาเมา เขากินก่อนแบบว่ากับพี่อ้าย กินขาตอนสดๆเลย
ถึงมั่วถึงสูงกับ
มึงมีปูกับน้องวีกิน ปิดคำใหญ่ๆ น้องวีก็ แซ่บขนาด
นึกคิดนะ
อืม อืม มีปูกันนะ
โลกพัน
แซ่บบ่ลูก
รถที่ดอมมาช่วง เจ้ากระทึกรถเทียน ทิ้ง
นั่นน่ะเขาบอกว่าบนที่แต่ว่าขั้นนั้น ได้ลวกน้อยหนึ่ง ได้ไหม
กระช่ำ ขยะเนาะ
เรียกขยะเลย
แซ่บบ่อยกับคุณผู้ไทยเลย
แซ่บบ่มิ แซ่บพี่น้อง
มาเป็นครั้งแรกอะ
ครั้งแรก
ไม่เคยมากินบ้านน้ำพองยักษ์เลย
แม่น
หืม
ฮะ
เอ้ยน้องวี
เติมพลังได้ลูกแม่ เอาจังหน่อยเขาเจ้าโหลดแห่อีกลูก ไปเบิ่งเขาเจ้าเต้น นี่ถ้าเบิ่งจะมีผู้สิไปเต้นรถแห่
ฮะ
มีผู้นี่บ่อยแต่ได้ยินเสียงดนตรีได้พี่เอ้ย
ไปโลดบอก
เออ ขนาดแห่ผ้าป่ามีผู้ยังฟ้อนอยู่คนเดียว
มื้อนี้มีผู้ไว้บ่มีผู้มื้อนี้
คนเบิ่งงาน มีผู้ไหวบ่
ไว้บ่มื้อนี้ ไว้อยู่บ่ หรือเป็นอะไรยังเมารถอยู่บ่
ยังเมาอยู่
กินแบบบ่ปากมีผู้แซ่บแฮงบ่
ยังเมารถพี่น้อง